สวัสดีครับ ผมสันจากช่อง DIY of Things นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าเครื่องพิมพ์สามมิติตัวนี้กันนะครับ Flying Bear Ghost หก เรามาลองดูกันว่าจะมีความน่าสนใจอะไรบ้างแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DIY of Things ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็สำหรับเจ้า Flying Bear Ghost หก ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ ระบบ FDM ใช้เส้นพลาสติกนะครับ เป็น filament หรือว่าเป็นวัตถุดิบในการปริ้นนะครับ ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ระบบการทำงานเนี่ยเป็นแบบ CoreXY นะครับ ในส่วนของ Extruder เนี่ยก็เป็น Direct Drive นะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ Flying Bear Ghost หก เนี่ยใช้โครงสร้างเป็นเหล็กพับขึ้นรูปนะครับ ประกอบมาจากโรงงานเลย โครงสร้างแข็งแรงมากนะครับ ในส่วนของการ เขาเรียกอะไร mechanic นะครับ การเคลื่อนที่ของแกน x y z เนี่ยใช้เป็นระบบแบบ CoreXY นะครับ ซึ่งระบบ CoreXY เนี่ยมีข้อดีที่ช่วยให้พิมพ์ได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ได้งานที่ดีเพราะฐาน ฐานพิมพ์เนี่ยไม่ต้องขยับไปมานะครับ มันจะขยับแค่หัวพิมพ์อย่างเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับเจ้า Flying Bear Ghost หก เนี่ยมันยังมีร่มนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แถมร่มมาให้ด้วยนะครับ เป็นร่มครอบเครื่องนะครับ เพื่อช่วยควบคุมอุณหภูมิในเครื่องปริ้นนะครับ ให้เหมาะกับการพิมพ์ วัสดุเช่น เอ บี เอส นะครับ ลดปัญหา เอ บี เอส ปริ้นแล้วมันกรอบแยกชั้นนะครับ แต่ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปิดสนิทขนาดนั้น สำหรับในส่วนของคุณภาพงานพิมพ์นะครับ ก็เรียกว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นเรือนะครับเบนชี่ นะครับ ใครที่เล่น 3D Print น่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ก็ปริ้นกันเกลื่อนนะครับ นี่ดู ดูงานนะครับ การเรียงตัวของเส้นนะครับ เรียงตัวค่อนข้างสวยเลย เห็นไหมครับ สตริงไม่มีเลยนะครับ อันนี้เป็น พี แอล เอ ที่เขาแถมมานะครับ ตัวนี้เป็นซีมนะครับ เป็นเส้นซีม นะครับ อ่ะ อันนี้ให้ดูสีขาวไปละ ดูสีดำนะครับ สีดำอันนี้เส้นของ ที บี นะครับ พี แอล เอ เหมือนกัน นี่นะครับ ดูการเรียงตัวของเส้นนะครับ อ่า เรียงได้ดีนะครับ ในเรื่องของขนาดการพิมพ์นะครับ จากที่ผมเช็คดูนะครับ x y z ค่อนข้างตรงนะครับ มี error แค่ ศูนย์ จุด ศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ บวกลบเท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ อ่า อันนี้มาดูงานบางๆบ้างนะครับ อันนี้เป็นใบพัดนะครับ ใบพัด ผนังบางๆนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็งานพิมพ์ผมว่าโอเคเลยนะครับ งานพิมพ์งานพิมพ์จากเครื่องเดิมๆเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลย ถ้าตั้งใจจูนโปรไฟล์ดีๆนะครับ น่าจะได้งานที่ กริบกว่านี้อีกนะครับ สำหรับพื้นที่การพิมพ์นะครับ Flying Bear Ghost หก เนี่ยมีพื้นที่การพิมพ์เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบห้าคูณสองร้อยสิบ อันนี้ก็คือแกน x กับแกน y นะครับ แล้วก็สูง สองร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า เซน ยี่สิบเอ็ด เซน ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ก็เป็นขนาดที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งทำให้เราปริ้นอะไรได้ค่อนข้างจะยาวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเทียบกับเครื่องทั่วๆไปส่วนใหญ่จะให้มาขนาดเป็นแบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยี่สิบสอง เซน ยี่สิบสาม เซนเนี่ย บางทีแล้วเราจะต้องการปริ้นอะไรที่มัน ยี่สิบห้า เซนอ่ะ มันก็จะปริ้นไม่ได้นะครับ อาจจะปริ้นได้ถ้าเราปริ้นทะแยง แต่ถ้าเครื่องนี้ปริ้นทะแยงก็จะได้ยาวขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฐานกระจกนะครับที่เคลือบผิวคาร์บอนมา ไอ้เจ้าฐานเนี่ยมันช่วยให้ชิ้นงานนะครับติดกับฐานได้ดีนะครับ เวลาที่ เรา ให้อุณหภูมิที่ฐานปริ้นไปนะครับสำหรับ พี แอล เอ ก็อาจจะใช้สัก หกสิบ พี ที จี ใช้ แปดสิบ นะครับ เอ บี เอส ก็ใช้ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่นะครับเมื่อเราปริ้นเสร็จปุ๊บเราปล่อยให้ฐานเย็นนะครับ ฐานเย็นตัวปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าชิ้นงานเรานะครับ มันก็จะเด้งหลุดออกมาจากฐานได้เองแบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อดีในข้อเสียคือห้ามใจร้อนนะครับ ห้ามใจร้อนหลายคนที่ได้ ใช้เครื่องปริ้นสามมิติแบบนี้ที่มีฐานกระจกเคลือบมาให้เนี่ย ถ้าใจร้อนนะครับ รีบไปแคะมันออกนะครับ ไปแซะมันออกเนี่ย ก็ นะเขาให้เครื่องมือเป็นเกียงมานะครับ เราก็เอ้ยมันคงต้องแซะ แต่ถ้าเรารีบไปแซะมันออกนะครับ บอกได้เลยว่า ตัวที่เคลือบหน้ากระจกมาเนี่ย หลุดแน่นอนนะครับ มัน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 ติดดีมากตอนที่มันอุณหภูมิอุ่นๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ รอให้เย็นใจเย็นๆ รอให้ให้ฐานเย็นเย็นอุณหภูมิห้องเลย ค่อยไปแกะมันนะครับ สำหรับในส่วนของชุดดันเส้นนะครับ extruder นะ ทั้งหมดเลยทั้ง extruder ทั้งหัวเลยเนี่ย น่าสนใจมากนะครับ ตัวนี้ใช้เฟืองขนาดใหญ่นะครับ แบบยี่ห้อดัง เอ่อแบบ Bondtech ละกันนะครับ Bondtech แอล จี เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นเฟืองใหญ่นะครับ ซึ่งเจ้าเฟืองใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดันเส้นนะครับเอ่อให้เราลองนึกดูนะครับ ถ้าเฟืองอันเล็กสองอัน แล้วเราใช้เจ้าเฟืองเนี้ยกดเส้น กับเฟืองใหญ่ที่มี หน้าตัดกว้างกว่านะครับ ในการดันเส้นลงไปเนี่ย เส้นมันจะมีแรงบิดที่จะดันลงไปได้สูงกว่านะครับ ดันได้มีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วก็ในส่วนนี้นะครับได้มีการออกแบบนะครับให้เป็นช่องใสนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เราสามารถมองเห็นเส้นข้างในได้เลยนะครับ แล้วก็หากเส้นติดอุดตันนะครับ เราสามารถถอดแผ่นพลาสติกใสนี้ออกมาได้นะครับ เราก็จะจัดการ พวกเศษพลาสติกที่ติดอยู่ข้างในได้ง่ายๆ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับ ใช้เป็น วี หก โคนนะครับ อี ที ดี วี หก โคน ซึ่งในจุดนี้เนี่ยแอดมินว่าเดิมๆก็ก็ดีนะ แต่ถ้าจะให้จบเนี่ยควรจะใส่เป็น bimetal heat break มานะครับ แล้วก็ในส่วน heat block กับหัวพิมพ์เนี่ยให้เลือกใช้ ของดีหน่อยนะครับ อาจจะเป็นแบบบล็อกทองแดงนะครับ ในส่วนของการควบคุมเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องนี้ก็จะมีหน้าจอ touch screen นะครับเนี่ยสวยงามมาให้นะครับ ใช้งานง่าย มี ฟังก์ชันที่ ต้องใช้งานครบครันนะครับ ต้องบอกครบครัน สามารถตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ก็ แล้วก็ในส่วนของการพิมพ์เนี่ยนะครับ สามารถพิมพ์จาก เอส ดี card ได้ อันนี้เป็นเรื่องปกติแล้ว พิมพ์จาก ยู เอส บี ได้ แต่เจ้าตัวนี้สามารถสั่งพิมพ์จาก Wifi ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปลง OctoPrint นะครับ เราสามารถสั่งปริ้นจากโปรแกรม ตัวอย่างนะครับ Prusa Slicer เนี่ยสั่งปริ้นแล้วก็โยนไฟล์ ไปหาที่เครื่องปริ้นได้เลย นะครับ ก็ ก็สะดวกนะครับ ไม่ต้องเสียบ เอส ดี card ไปมานะครับ ในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า เครื่องเงียบมากนะครับ ดังแค่เฉพาะเสียงเตือนตอนพิมพ์เสร็จนะครับ อันนี้ดังดังเลยแอบตกใจนะครับ มันเป็นเสียงเตือนที่ที่เป็นเสียงเสียง alarm อ่ะเรียกง่ายๆเป็นเสียง alarm เลยอันนั้นดังนะครับ แต่เรื่องเสียงการพิมพ์อะไรเนี่ยค่อนข้างเงียบมาก การเคลื่อนที่ของ เอ่อ เอ็กซ์ วาย แซด ก็เงียบนะครับ เงียบมาก และด้วยรูปทรงที่เป็นเครื่องแบบกล่อง นะครับ สี่เหลี่ยมปิดฝาเรียบร้อยเนี่ย ก็ยิ่งลดเสียงลงไปอีกนะครับ ผมว่าเป็นเครื่องที่ที่เงียบเลยล่ะ เอามาตั้งไว้ข้างๆโต๊ะทำงานก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยยังมีระบบตรวจจับเปลวไฟนะครับ ที่เมื่อเจ้าเซนเซอร์นะครับ ตรวจพบเปลวไฟเนี่ยเครื่องจะหยุดทำงาน แล้วก็ตัดการทำงานตัดไฟเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้เรามาเช็คเครื่องว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเปล่ามันมี ไฟไหม้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เพื่อความปลอดภัยตัวนี้เขาก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ อย่างเช่น ไฟดับกลับมาพิมพ์ใหม่นะครับ แล้วก็ตรวจจับเส้นหมดนะครับ ถ้าเส้นหมดก็หยุดนะครับ แล้วเราก็มาใส่เส้นแล้วก็พิมพ์ใหม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ เรียกว่าแทบจะมีกันทุกเครื่องอยู่แล้วล่ะนะครับ สำหรับข้อดีนะครับของเจ้าเครื่องนี้นะ ผมก็ว่า เออเงียบนะครับต้องเงียบคอยแล้วเป็นระบบ CoreXY นะครับ ซึ่งทำให้การปริ้น ความเร็วในการปริ้นคุณภาพในการปริ้นค่อนข้างดี ชุด Extruder ดี พิมพ์ได้เร็วนะครับ มีระบบป้องกันไฟไหม้ ไฟตก เส้นหมดนะครับ มาให้หมด โครงสร้างแข็งแรงนะครับ พื้นที่การพิมพ์โอเคนะครับ ข้อด้อยนะครับ ในส่วนของข้อด้อย เรียกว่าข้อด้อยแล้วกันอัปเกรดได้นะครับ อย่างเช่น ชุดหัวพิมพ์ วี หก เนี่ยนะครับ เป็นแบบ แบบเก่านะ ผมว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ผมผมแนะนำให้ใส่เป็น bimetal heat heat break นะครับ แล้วก็ ใส่เอ่อ heat block กับหัวนะครับ ดีๆเข้าไป ซึ่งถ้าใส่เข้าไปตรงนี้ ผมว่าจบนะครับ ผมว่าจบเพราะว่า ตัวแอดมินเองนะครับ โมเครื่องมาหลายเครื่องที่เอาไว้ใช้ทำมาหากิน เรียกว่าทำมาหากินเลยแล้วกันนะครับปริ้นงานขายตลอดเนี่ย แทบไม่เปลี่ยนหัวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ เรียกว่าไม่มีปัญหาเลยก็ได้นะ ก็ใช้งานทำมาหากินอย่างเดียวเลยนะครับ ข้างหลังหลายเครื่องเนี่ยที่ที่เห็นอยู่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมี bimetal heat break heat block ทองแดง หัวทองแดง อันนี้เป็นตัวหลักที่แอดมินอัปเกรดเลยนะครับ โอเคสำหรับเครื่องนี้แอดมินก็แนะนำให้อัปเกรด แล้วก็มี Auto Bed Leveling นะครับ น่าเสียดายที่เขาไม่ใส่มา แต่ก็ ถามว่าถ้าโดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันสำคัญไหม โดยส่วนตัวไม่สำคัญนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าในพื้นที่การพิมพ์แค่ ยี่สิบห้า เซนเนี่ย เอ่อถ้าฐานไม่ได้แย่มากไม่ได้โก่งมากนะครับ เอ่อบอกได้เลยว่า ตั้งแบบ manual ก็ได้ ตั้งครั้งเดียวจบนะครับ ใช้กันยาวๆ เครื่อง Ender หก นะครับของแอดมินเนี่ย ก็ตอนแรกว่าจะทำ Auto Bed Leveling แต่ว่าจนถึงปัจจุบันใช้มาปีหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ใช้ปริ้นงานขายได้ ปกติเลยนะครับ เพราะว่าตั้งครั้งเดียวทิ้งยาวๆนะครับ ใช้ยาวๆ โอเค นี่ก็เป็นข้อดีข้อเสีย ก็สรุปนะครับสำหรับเจ้าเครื่อง Flying Bear Ghost หก ตัวนี้เนี่ย แอดมินว่ามันเหมาะกับคนที่อยากได้เครื่อง ไปใช้งาน อัปเกรดน้อยๆนะครับ อัปเกรดน้อยๆเอ่อ มาเครื่องมาเรียกว่าพื้นฐานมาดีอยู่แล้วนะครับ ต้องการอัปเกรดแค่ในส่วนของ หัวพิมพ์แค่นั้นที่ที่บอกนะครับ heat heat break heat block nozzle ก็คือหัวปริ้นเท่านี้นะครับแอดมินว่า ตัว เครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่ดีเลยนะครับ ใช้ทำมาหากินได้ใช้ปริ้นงานได้แบบไว้ใจได้เครื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หรือในดูใน description ก็ได้นะครับ อันนี้ผมลงลิงก์ไว้ให้ หรือถ้าใครอยากสั่งผ่าน DIY of Things นะครับ พร้อมอัปเกรดชุดหัวนะครับ ก็ สามารถทัก inbox มาปรึกษาได้นะครับอาอาจจะต้องรอนานนิดนึงเพราะจะเป็น pre-order นะครับสำหรับทางช่องถ้าซื้อกับทางช่อง โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะเท่านี้แหละนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เจอเนื้อหาดีๆ เดี๋ยวเอามาแนะนำกันอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ